ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดินทางไปไต้หวันอย่างไรไม่ให้โดนหลอกนะคะ จากมิจฉาชีพนะคะ อย่างแรกเลย ควรจะเข้ามาสมัครงานที่บริษัทนะคะ ที่มีตัวตนอยู่จริง และก็คุยกับบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริง ๆนะคะ ก็คือจะต้องเห็นหน้าค่าตากัน แล้วก็ดูโปรไฟล์นะคะ พยายามอย่าดูว่าเขามีรีวิวมาแบบไหน เพราะมันสามารถก๊อปปี้รูปภาพกันได้ ให้ดูนะคะ ดูนานๆ ดูยังไง ถ้าเขามีรีวิว ก็ต้องดูว่าเขาไลฟ์สดหรือเปล่า on สดหรือเปล่านะคะ ว่าจริงๆ แล้วเป็นยังไง อย่าดูแค่ภาพถ่ายหรือว่ารูปถ่าย ให้เช็คดูนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่นั้นๆที่รับสมัครงานกับคุณนะคะเขามีใบอนุญาตนะคะจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานได้ถูกกฎหมายหรือเปล่า ตัวนี้สามารถดูได้ ในส่วนตัวของอิ๋วก็คือมีนะคะ บริษัทที่อิ๋วทำงานอยู่ชื่อบริษัทจัดหางาน AK Grand จำกัด และบริษัทจัดหางานวินเพสเบนจำกัด เรามี 2 ชื่อบริษัทนะคะ สามารถจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ไต้หวันได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ หายห่วงหายกังวลผ่านตม.แน่นอนไม่มีลอยแพเราจะได้รับสัญญาจ้างตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะ สัญญาจ้าง 3 ปีได้วีซ่าทำงานถูกกฎหมาย และยังสามารถต่อสัญญาได้เรื่อยๆ จนครบ 12 ปีนะคะ ใช้เวลาทำเอกสารเพียง 1 วันเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะนัดมาวีซ่านะคะ แล้วก็มาบินใช้เวลาไม่เกิน 2 เดือนนะคะ แลกกับค่าแรงที่ไต้หวันวันละ 700ถึง800 บาทนะคะ เงินเดือนอยู่ที่ 24,000 เหรียญนะคะ ก็คือไม่รวม OT นะคะ ถ้ามี OT ก็แล้วแต่ว่าออเดอร์แต่ละโรงงานมีเท่าไหร่นะคะ ถ้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ